สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วครับ กับมุมที่คุ้นเคยครับผม Jookkui Mini 4WD ฮะวันนี้ซื้อของเข้าบ้านมา1ถุงครับ จะรีวิวให้ดูครับ นี้ เป็นถาดใส่ของ 29 บาทฮะ ซื้ออันนี้มาเพราะอะไร ซื้ออันนี้มาเพราะว่านี่ครับ นะฮะ29 บาท นี่เขาสามารถมีฝาเปิดได้เปิดปิดได้ ซื้อมาทำไม ใส่ของฮะเยอะแยะเลย มี เวลาเราโอนบล็อกเยอะๆใช่ไหมฮะก็ใส่จาระบีอย่างนี้ ฮะ ไว้ใส่ตัว ถอดล้ออย่างนี้พอดีเลย ใส่ นี่ ตัวใส่ล้อตัวถอดล้อ ครับ พอดีเลยนะฮะ แล้วก็ คัตเตอร์ครับคัตเตอร์20 บาทมี5อันนะฮะ ซื้อไว้ไม่เสียหลายครับผมเก็บไว้ใช้ เยอะแยะนะฮะสกอตเทปครับผม15 บาท หาไว้แปะนู่นนี่นั่นแปะ marking อะไรอย่างนี้แล้วแต่เรา ลูกแม็กครับ20 บาทเพียบ ต้องใช้ฮะแม็กเราไว้แบบว่าไว้แม็กซองแม็กถุงอะไรอย่างนี้ ครีมตัดครับผมครีมตัด25 บาทหลังจากที่ผมมี ครีมปากแหลมกับครีมปากทู่แล้วนะฮะครีมตัดเข้าสีกัน3อัน ครับผม เข้าสีกัน กาวตาช้างให้20 บาทบางที่ขาย15 บาท ถูกที่ไหนซื้อที่นั่นนะซื้อเก็บไว้สักสองสามอัน กรรไกรตัดหนังครับเอาไว้ทำอะไรนี่39 บาท ฮะเนี่ย เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตัดเก็บขอบแบบปลายเล็กๆที่เราต้องการแบบว่า ความคมนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ กระดาษทรายครับผมนี่กระดาษทรายเหล็ก เบอร์320ครับผมแล้วก็ เบอร์150ครับผมแผ่นละ10 บาท แล้วก็เบอร์นี่ฮะเป็นของไม้ เบอร์1 10 บาทเหมือนกัน แล้วแต่เอามาขัดเบรกเอามาขัด ไม้ไอติมอะไรเงี้ยครับผม อันนี้เป็นครีมตัด ตัดต้นไม้ฮะ69 บาท ผมจะเอา มาตัด FRP เอามาตัด FRP ครับผมลองดูซิ ไม่รู้จะตัดได้ป่ะฮะ ลองตัดดูดิอ่ะ ครับนี่คือเศษ FRP อ๋อตัดได้ครับ ตรงเป๊ะ ครับผม ตัดได้ตรงเป๊ะเลย แจ่มแจ่มแจ่มคุ้มครับผม69 บาท ตรงมากตรงมากคุ้มคุ้ม กรรไกร ตัด FRP มีที่ห้อยด้วย อันนี้แนะนำครับผม เหมือนถาด น้ำชาฮะ ถาดน้ำชาแต่จริงๆแล้ว เอาไว้ทำอะไรฮะจริงๆถาดนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะดีมากเลย เอาไว้เลยฮะนี่ บีบจาระบีฮะ บีบจาระบีแล้วเอา ผู้กันป้ายฮะเอามาทาเห็นไหมฮะ ทั้งชุดนี้20 บาทอ้าวบุบ ดูไม่ดีฮะดูไม่ดีเองบุบเลย ฮะ20 บาท นี่ก็ไว้ใส่ถาดใส่ของอะไรก็ได้ ยังใส่จาระบีนะ ไอ้ถ้วยที่เขาไว้ใส่เหมือนเนี่ยไว้ทำกันดั้มอะไรเงี้ย ฮะ20 บาท ตกอันไม่ถึง5 บาทเลย แล้วก็ อันนี้ครับ ไว้ใส่น็อตใส่อะไรแต่ว่ามันจะไม่ดีตรงที่ว่าถ้าฝาหลุดเนี้ย ไปหมดเลย นะฮะ วันนี้นะฮะ นอกจากที่ อาจจะได้แท่นยึดนะฮะ จับชิ้นงาน จากไดโซะครับผม60 บาท ไปซื้อมาตามคุณ PaPaAke นะฮะจริงๆเคยเห็น หลายรอบแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงเลยไม่กล้าซื้อครับผม วัสดุฮะเป็น พลาสติกง่อยๆฮะก็ไม่ง่อยมากมากเท่าไหร่ ตัวพื้นจะเป็นยาง ผมมีข้อสงสัยว่า ถ้ายึดกับไอ้แผ่นนี้ จะติดไหม ก็ทดลองดูฮะ ผมปรากฏว่าติดนะครับยกขึ้นมาได้ทั้งแผ่นเลย ฮะ สรุปคือติดนะติดฮะติดแน่นด้วย ตัวนี้ไว้ทำอะไรนี่ฮะ คือเป็นตัวจับชิ้นงานนะฮะ อย่างสมมุติเรารันมอเตอร์ใช่ไหมฮะ นี่คือรางถ่าน พร้อมสวิตช์ปิดเปิด2ก้อน นะฮะ เรา สามารถครับจับเอาไว้ ฮะ จับมอเตอร์ไว้ แล้วก็ ฮะตัวนี้ต่อรางถ่าน ครับผมเปิดรันได้เลย ฮะ เห็นไหมฮะ ง่ายดายมาก ปกติไม่งั้นเราต้องมาถือมาจับไว้ ใช่ไหมฮะ โอเคผ่านไปสำหรับตัวนี้นะฮะ อีกอันฮะวันนี้ที่จะพูดถึง ฮะจำได้ไหมฮะชั้นลิ้นชัก ชั้นลิ้นชักโฮมโปร ฮะ ชั้นลิ้นชักโฮมโปรนี้ ได้ไอเดียจาก น้องปรัชญามาครับน้องปรัชญา นี่ครับ มันคืออะไรพอดีว่าผมทำเสร็จแล้ว ครับผมจะให้ดูว่าสามารถพับแล้วก็ใส่ โคไซส์ได้ด้วย ถามว่าอ้าว แล้วมันไม่หักเหรอครับพี่ไม่แตกครับพี่ อย่างกระป๋องเล็กๆฮะไม่มีปัญหาฮะ เพราะมันไม่มีน้ำหนัก มากอะไรเท่าไหร่ นะ เห็นไหมฮะ แต่อย่างโคไซเนี่ยมันสูงหน่อยอาจจะมีปัญหา ฮะ จะให้ดูก่อนว่า ด้านในฮะ เห็นไหมฮะ ผมเจาะน็อตครับ เจาะน็อต6ตัวข้างละ3ฮะ ด้วย พระเอกของเราเนี่ยแหละ นะใส่หัวสว่านแล้วก็ เจาะจากข้างในเข้าไป เจาะจากข้างในออกข้างนอกฮะ เล็งดีๆแล้วเจาะ6รู ง่ายๆสบายๆฮะแล้วก็ใส่ น็อตแล้วก็ เอาประแจ แหย่ไว้แล้วก็หมุนหมุนหมุนเนี่ย สบายมากเลยอันนี้ <coughs> ใช้ดีมาก ถ้าเป็นแบบอื่นมันจะติดแม้ติดขอบเนี่ยต้องเป็นแบบแท่งยาวๆใช้ของ Eagle ก็ได้ฮะแต่ใช้อันนี้จะดีกว่า เพราะว่ามันไม่ของ Eagle มันจะเป็นงออย่างนี้ฮะ ของ Eagle จะเป็นแบบนี้มันจะ หมุนแล้วมันจะติด ข้างล่างฮะ แล้วก็เจาะ R อย่าลืมใส่ แหวนสปริงฮะที่เป็นแบบว่าแหวนตัดนะครับ ลองก่อนแล้วก็เอาแหวนรองสองข้าง แล้วผมปิดท้ายด้วยหยดกาวตาช้างไปฮะ กาวแห้งแล้วพอดีฮะ หยดกาวตาช้างล็อกไว้ แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เวลาถอดน่าจะถอดกันได้ฮะคือ ทำไมเห็นของผมมัน อันเล็กเพราะ ผมถอดเอาอันเล็กมาไว้ข้างล่างครับ มันถอดได้นะมันมี เขี้ยวล็อกของมันเอา ครีมกดลงไปฮะ แล้วมันจะค่อยๆ เงือบออกมาทีละข้างแล้วก็ค่อยๆยกอีกข้างหนึ่ง ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรในการถอด คงไม่ต้องรีวิวนะ สภาพของเขา ครับผม ก็จะเป็น อยู่ด้านข้างนี้ ก็หิ้ว ปกติ ก็ไม่หลุด แต่ถ้าเกิดว่ากลัวจะมีปัญหาแล้วก็เอานี่ฮะอีกอันหนึ่งมาเจาะไว้แถว นี้เพื่อให้มันล็อกนี้แล้วก็เจาะก้นให้ทะลุครับให้แบบ ครอบไว้อะไรเงี้ยเอาเวลาเราใส่อย่างเงี้ย เวลาเราใส่โคไซเงี้ย มันจะได้ครอบโคไซอยู่นี้พอดีมันจะได้ครอบ มันได้ครอบตรงนี้พอดี ครับผมอาจจะเจาะ ตรงนี้ไม่ได้ครอบโคไซพอดีเป๊ะ ครับ จะทำสองข้างก็ได้ซ้ายขวาเพื่อสมดุล ฮะ วันนี้ ฝากแค่นี้ก่อนแล้วกัน จุ๊กกุ่ย Mini 4 Wheel สวัสดีครับ